สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Family TM on Tour นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบน้ำมันเครื่องนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องผมนำมา 3 ตัวนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100%นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับ เราจะมาว่าจะมีการทดสอบหล่อลื่นในสภาวะอุณหภูมินะครับ ปกติแล้วก็อุณหภูมิเย็นต่างๆ ว่าคุณสมบัติมันจะเป็นยังไงกันนะครับ ในตอนนี้น้ำมันเครื่องที่เอามาเนี่ยเป็นของเชลแล้วก็ใช้กับรถดีเซลนะครับเพื่อนๆครับ ก็ตัวที่ 1 จะเป็น Shell Helix นะครับ ตัวนี้ HX8 นะครับ ก็จะเป็น Fully Synthetic เป็นน้ำมันสังเคราะห์แท้ 100% นะครับเพื่อนๆ ส่วนเบอร์ความหนืดตัวนี้ก็จะเป็น 5W30 นะครับ เบอร์ตัวหน้านี้ก็จะเป็นในอุณหภูมิเย็นนะครับ ส่วนเบอร์หลังเนี่ยจะเป็นอุณหภูมิร้อนนะครับ เบอร์ยิ่งสูงความหนืดก็ยิ่งเยอะนะครับ ที่อุณหภูมิ 100 นะครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็น Shell Helix นะครับ เบอร์นี้ก็จะเป็น Shell Helix HX7 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกึ่งสังเคราะห์ครับเพื่อนๆ กึ่งสังเคราะห์ แล้วก็เบอร์ความหนืดจะเป็น 10W30 นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวที่ 3 จะเป็น Shell Helix HX5 นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาเลยครับเพื่อนๆ เบอร์ความหนืดก็จะเป็น 15W40 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบกันดูนะครับว่าบางคนบอกว่าเบอร์ตัวหลังยิ่งหนืดก็จะดีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เบอร์ข้างหน้ายิ่งน้อยในตอนสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ย เวลาสตาร์ทเนี่ยเบอร์ยิ่งน้อยเวลาสตาร์ทน้ำมันเครื่องก็จะขึ้นไปหล่อลื่นได้เร็วนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาทดสอบกันดูครับเพื่อนๆไปลองทำดูครับ เพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเริ่มทดลองนะครับเพื่อนๆเราก็ตอนนี้ในลองอุณหภูมิปกตินะครับ เราก็จะเอาตัวนี้มานะครับเราก็เปิดเลยครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ การแกะเลยครับ แกะออกครับแล้วเราก็จะดู ในที่นี้เราก็จะเอาสัก 15 ซีซีนะครับเพื่อนๆ เราก็จะทำการดูดน้ำมัน นะครับแล้วเราก็มาใส่บีเกอร์ครับเพื่อนๆ เราจะเอา 15 ซีซีนะครับ จะน้อยไปไหมครับ 20 แล้วกันครับเพื่อนๆ อันนี้อันที่1นะครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็น HX8 นะครับ ต่อไป หลอดที่2ครับ ตัวนี้จะเป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับ แล้วก็แกะเลยครับ แล้วก็ดูดครับ 5 ซีซีเหมือนเดิมครับ ครับ 20 ซีซีนะครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้ก็ ปิดครับเพื่อนๆ ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับ แล้วก็เปิดเลยครับ 15 HX5 นะครับ แกะออกครับ เราก็เหมือนเดิมครับ 5 ซีซีครับ เป็นน้ำมันเครื่องธรรมดา โดยรวมสีก็คล้ายๆกันหมดนะครับเพื่อนๆ ก็ปิด ตอนนี้เป็น ในสถานภาพปกตินะครับเพื่อนๆ ก็ 20 ซีซี โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูว่า ตัวหลอดแรกนะครับ ก็จะเป็น 5W 30 นะครับ ตัวนี้จะเป็น HX8 นะครับ ก็คือเป็นสังเคราะห์ 100% ตัวที่2 ก็จะเป็น HX7 นะครับ 10W 30 นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวที่ 3 นี่ก็คือ 15W 40 น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้ก็สีเนี่ยเหมือนตัว น้ำมันเครื่องธรรมดาเนี่ยสีจะเข้มกว่านะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวสังเคราะห์ 100% กับกึ่งสังเคราะห์เนี่ยสีใกล้เคียงกันครับ ไม่แตกต่าง ส่วนถ้าใครถามว่าเรื่องกลิ่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดมดูกลิ่นตัว ลองดมดูกลิ่นก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ทั้ง3ตัวนี้นะครับกลิ่นเพื่อนๆ กลิ่นเหมือนกันหมดครับ ไม่มีแตกต่างกันว่าสังเคราะห์ 100% จะกลิ่นฉุนกว่าหรือว่า กึ่งสังเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับกลิ่นเหมือนกันครับเพื่อนๆ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำการเทกันนะครับ ใน อุณหภูมิปกติก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อุณหภูมิในห้องนี้ก็อยู่ประมาณ30 นิดๆนะครับ อุณหภูมิโอเคครับ เราจะมาเริ่มทำการทดสอบเลยนะครับ เราก็จะปล่อยเจ้าน้ำมันเครื่องนี้เทลง แล้วปล่อยให้ไหลลงไปในท่อ PVC นะครับ เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆ 1 2 3ครับ นะครับ ก็จะไหลมาแล้วครับเพื่อนๆ ก็จะเห็น เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็เป็นอัน เสร็จ เรียบร้อยครับเอาน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ทั้ง3ตัวเนี่ยครับไปแช่ตู้เย็นครับไว้1คืน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา ทำการทดสอบกันอีกทีแบบนี้ครับว่า ในอุณหภูมิที่เย็นจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ตวงน้ำมันมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ตู้เย็น เราจะใส่ตั้งแต่ตอนนี้มัน สี่ทุ่มสามสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ สี่ทุ่มสามสิบเจ็ด เราก็จะทำการ แช่ตู้เย็นครับ เปิดใส่เข้าไปไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วตอนเช้าเราก็จะมา เอาไปลองเททดสอบกันดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิไว้ครับคูณ นะครับโอเคครับ แล้วเราก็ปิดตู้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันครับ ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:39 น.เราก็จะเอา เปิดตู้เย็นนะครับ เอาเนี้ยไปเทกันครับว่าเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ ไปครับไปดูกันครับครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หลังจากเราออกจากตู้เย็นเราก็มาเทกันเลยนะครับเพื่อนๆมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ การไหลก็ยังเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็จะ ตัว HX8 ก็จะไหลเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ HX7 รองลงมาแล้วก็ HX5 เหมือนไหลช้าสุดนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆก็ตามเบอร์น้ำมันที่เขาให้มาเลยนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบดูว่า น้ำมันเครื่องนะครับ ตอนเช้าที่เราสตาร์ทมันจะเป็นยังไงก็ประมาณได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะจบลงประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพื่อจะได้ผลิตคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ